ร้านมันชื่ออะไรนะ
El Mercado
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป El Mercado นะครับ มีรถนำมีรถนำทางด้วย นี่ อ้าว รถนำทาง รถนำทางเลี้ยวไปก่อนละ
In three hundred meters, turn right.
ถอยหลังเข้านะครับ
แอลสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะคุณแฟรงค์ พอดีว่าเดี๋ยวคนที่ทำ pastry อะค่ะเขาจะมาประมาณเที่ยงครึ่ง
ครับ เอลมาคาโดเป็นภาษาอะไรฮะ
El Mercado เป็นภาษาสเปนแปลว่า the market ค่ะ
อ๋อสเปน
ใช่ เป็นภาษาสเปนแปลว่า the market เพราะคอนเซ็ปต์ที่นี่คือต้องการให้มันเป็นสไตล์เป็น market สำหรับเชฟทุกคน แล้วก็เป็นเป็นตลาดสำหรับทุกคนที่ต้องการจะซื้อ raw material วัตถุดิบหลัก ที่สามารถเอาไป cook ที่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลักๆ คือเราเป็นผู้นำเข้าเพราะฉะนั้นของที่มาทุกอย่างเนี่ยมันจะสดใหม่ตลอดเวลา
อ๋อ
I know, I know, meaning which type of the current job.
อืม
Yeah, and so um, I've also been thinking about like, okay, inspiring people and and
ช็อกโกแลตดีมาก
how to how to get managers to be like passionate.
มีความเค็มนิดๆด้วย อร่อย
ถ้าเป็นตัวยาวเราจะเรียกแอแคร์ถ้าเป็นตัวสั้นเราจะเป็นพวกอ่ะชูครีมมากกว่า เป็นตัวกลมอะ
อืมเขาเรียกเอแคร์หรืออีแคร์
มันออกเสียงทั้งสองอย่างถ้าคนไทยจะเรียกแอแคร์แต่ถ้าฝรั่งเศสจะออกเอแคร์
ขโมยแล้ว ครีมก็อร่อย
อืม
คาราเมลที่ติดอยู่ที่จานก็อร่อย
<laughs>
มันคาราเมลจริงๆอ่ะ ไม่ใช่คาราเมลแบบ ซื้อแบบบีบๆอืม
ซื้อเป็นขวด อืม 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 หอมดีอ่ะ มันเป็นแบบคาราเมลขวดแบบกวนเองอ่ะ
ใช่ป่ะ
เนอะ
อืม
อืม อืม อันนี้คืออร่อยเกินคาดเนาะ ไส้มันอ่ะ อืม ไส้มันดีมากเลย ต้องกินกับคาราเมลนิดนึง อืม ชีสเค้กไหมคะ
ค่ะเราใช้ชีสชีสที่เป็นอ่าของฝรั่งเศสเลยค่ะเป็นบรียาชีสซึ่งทานคาวก็ได้ทานหวานก็ได้
อ๋อเป็นบรีเหรอ
ใช่ค่ะ
มันน่าลองเหมือนกันนะ
บรียาคือบรีบรีอันนี้อ่านว่าบรียาก็คือเป็นบรีอย่างหนึ่ง
บรีไม่ใช่ค่ะเป็นชื่อของชีสค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
เราจะไม่ใช้ครีมชีสเหมือนที่อื่นนะคะ
แล้วต้องเอามาปรุงไหมพี่หรือว่าใช้ได้เลยต้องไป bake ป่ะ
bake ค่ะแต่ว่าชีสบรียามันจะออกเค็มนิดนึงนะคะลูกค้าที่ทาน ส่วนชีสเค้กส่วนใหญ่จะบอกว่ามันเค็มแต่มันเป็นลักษณะของชีสเอง
เขาจะรู้สึกว่ามันแปลก
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่เหมือนปกติ
ใช่ค่ะ
งั้นเราบรียา
อืม อีกทีหนึ่งขออีกที
Getting mad and then just putting it and it's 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 something I've never really understood on, on my side.
อร่อยมาก
Operate that way, but I I
แต่มันมีความเป็นเป็นชีสอะ หอมชีสแล้วก็เค็มๆนิดนึง แล้วตัวทาร์ตข้างล่างมันแบบไม่แข็ง ร่วนๆ
And and it is more prevalent linked to gender. I, I I'm noticing that, and and that just sets
เราทำได้ดี ถูกต้อง
ข้างล่างอร่อยมากเลยอะป๊า มันไม่เคยกินขนมเขาเลย <laughs> อร่อยเนาะ
ใช่ไหมข้างล่างมันไม่ใช่แบบแข็งๆอะ
ข้างล่างมันร่วนๆอร่อยดี
เออร่วนๆแล้วแบบมีกึ่งๆปกติบางทีแบบ
แล้วข้างบนมันนิ่ม มาชอบปารีเบรส เขาก็มีทุกอย่างจริงๆเนาะ
ป้าม้าเคยสอนให้ป้าม้าทำด้วยไป
ไม่เคยมาม่าเคยสอนป๊าทำมือเฟย ใช่ป่ะมือเฟย แต่อันเนี้ยตอนที่เราไปปารีสกันเราก็ไปกินกันไงใช่ป่ะ
I think it'll be my this might might be my last year in Thailand. I think this is my seventh year.
อืม
And my plan is to retire also because my husband has been retired for a long time.
อืมอืม
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
But after, like after we sell the house, spend a bit more time with the granddaughter, right? She's one years old now, so I want to spend
อร่อยดีค่ะ ไส้มัน hazelnut อะ
อืม
อืม
อันนี้เบสคืออะไรบ้างเนี่ย
Very healthy still, but still, you know.
ปารีเบสมันต้องเป็นวงกลมเพราะว่า มันเกิดจากตูเดอฟรองก์มั้งที่แบบเป็นนักปั่นจักรยานไง
อืม
อืม แล้วไส้ข้างในมันต้องเป็นครีม hazelnut
Like I articulate it. I'm like, if you think of what's different in my management style
อืม
than the leaders, it's because I I feel my strength is to care for my people.
มันใช่อ่ะครีมมันแบบว่ามัน มันเป็นครีมจริงๆอะเนาะ <laughs> มันแบบมันอร่อยอะ
Trying with my people
Me too.
กินอย่างนี้ไม่ค่อยเสียดาย คือถ้ากินแบบของหวานนี่มันไม่อร่อยมันแบบเสียดายเสียดาย แคลอรี่ที่มันเข้าไปแล้วต้องไป burn ออก แต่อย่างเงี้ยก็ถือว่า คุ้ม คุ้มกับการลงทุน เช็คบิลครับ
เดี๋ยวแอนเอาบิลให้คุณแฟรงค์เก็บไว้ค่ะเผื่อจะดูรายการชีสว่าทานอะไรไปแล้วชอบ
โอเค
ได้จะได้เก็บไว้ค่ะ
อ๋อดีใช่จะได้รู้
เพราะบางครั้งจะจำไม่ได้
ทำไม่ได้เลย
ใช่บางเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามาแอนจะแนะนำชีสบิยาร์ดเมื่อกี้ก็ลืมให้ชิมเลย
อืม
ที่เอามาทำชีสเค้กใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่อร่อยไหม
อร่อยเนาะอร่อย
อร่อยมาก
อร่อย
ใช่
โซชีสเปล่าๆไม่ต้องทำชีสเค้กก็อร่อย
ที่แบบเป็นแปะ
อืม
ใช่
mango อยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะอร่อยเนาะ
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับแคนเบอรี่อร่อยวันนี้ไม่น่าจะไหวแล้วนะคะ น่าจะแน่นแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวคราวหน้าพาเพื่อนมาด้วยจะได้กินเยอะๆ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ โอ้พามา
ขอบคุณครับ
ไปต้องซ้ายค่ะ
เนี่ยคนนี้ไม่จะบอกให้อยู่เออไปต้องรีบไป สวัสดีครับผมแฟรงค์สิทธิปรีดานันท์